ครับผม ก็ต้องขอบคุณพวกเขานะฮะแฟนคลับผมทำอะไรเขาก็กรี๊ดให้อยู่เสมอ นะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอาจจะงงเอ๊ะมันเป็นอะไรของมันถอดแว่นก็กรี๊ดทำอะไรก็กรี๊ด ก็เลยไม่รู้นะฮะ เชื่อไหมฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมสกอตจำให้ดูเขาก็กรี๊ด ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆฮะไม่มีพวกเขาผมก็อยู่ไม่ได้ฮะนะ ก็ วันนี้มามอบความสุขให้ทุกคน อยากให้ทุกคนร้องเพลงตามแบบเสียงดังๆไปด้วยกันได้ไหม ได้ไหมจ๊ะที่รัก โอเคเอาอย่างนี้เรียกง่ายๆแทน พวกคุณเดี๋ยวผมจะเรียกพวกคุณทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ชั้น2ชั้น3หรือชั้น1ก็ตามฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาผมจะเรียกทุกคนว่าที่รักหมดเลยโอเคไหม โอเคไหม ทำไมอะผมหลายใจอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู เธอมองกับฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองกับเขาเหมือนรู้ใจกันมานานใครร้องได้มา ว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่าน เป็นวันวานให้ชีวิตเธอ ตัวอย่างฮะ ตัวอย่างโอเคนะใครร้องได้ต่อไปนี้เรามาเล่นต่อเพลงกันลองคิดง่ายๆผมส่งไมค์เมื่อไหร่คุณร้องกลับมานะฮะช่วงที่ผมยื่นไมค์ให้ผมจะไม่ร้องโอเคไหมถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบอย่าง ผิดกติกานะฮะกติกาไม่ได้มีไว้แหกนะฮะโอเคไหมเอาใหม่1 2 3ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ
ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอม
แต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆ
ทรมาน
ดันขึ้นไปครึ่งโน้ตนะโอเคไหมข้างหลังดันขึ้นไปครึ่งโน้ตโอเค
เดี๋ยวไม่มีเสียงกรี๊ด
1 2 3 4 5
I love you
6 7 8 9
I love you
every day and night
I love you
Oh my darling oh oh
my darling you
ตามกติกา ถือว่าทุกคนผ่านหมดเพราะฉะนั้นร้องเพลงนี้ด้วยกันดังๆนะครับเจ็บไปเจ็บมาครับ